โอ้ยเขาเงียบมากๆเลยวะจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
แต่ถ้าไอ้แบงค์ต้องเป็นโอ้ยเขาเงียนจัด กูว่าไอ้อาร์ตก็กูว่าบทความไอ้อาร์ตมันพอได้อยู่
ยังไง
โอ้ยเราชอบเจอจังเลย
มึงทำเสียงแบบโทนี่เหรอ
โอ้ยโอ้ย
ขอต้อนรับสู่รายการ
มึงใช่ไหม
เรียกว่ากลับมาอีกครั้งกับการหายไปอย่างยาวนานและวันนี้มาในหัวข้อ
คำพูดเวลามีเซ็ก
คำพูดติดปากของแต่ละคน
ใช่
ตอนมีเซ็กไม่ว่าขณะทำหรือก่อนทำกติกาก็คือเราจะให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้เขียนความลับของตัวเองลงไปโดยที่จะไม่มีใครรู้และผมจะออกมาอ่านทีละคนและให้เดาว่าความลับนั้นคือของใครเริ่มแล้วก็เขียนความลับของแต่ละคนครับผมโอเคอันนี้คือความลับของแต่ละคนหยอดลงไปเลย
ร้องซ้ำมาใครหรอวะ
เน่เน่ นี่เอาหลังหนักสุด อันแรกนะครับผมสุดโคน
แสดงว่าออล่ออยู่
ปวดแปลกเลยเฮียสุดโคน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 
กูว่าเคไม่ใช่เอ้าเพราะว่ากูเคยเห็นของลับเคมันยากมากที่จะสุดโคนออกมา กูเอาอาร์ตกูว่านี่มันสายแบบชอบแบบบอกอารมณ์ตัวเองอะไหนลองพูดสุดโคนให้ฟังหน่อย
สุดโคนสุดโคน
ผู้หญิงหมดอารมณ์
กูคิดว่าแบงค์เพราะคุณแบบว่า คุณต้องการอะไรคุณก็พูดเลยมั้ง
ไอ้กูว่ามันเป็นคำสั่งเลยไม่ได้บอกอารมณ์นะประมาณว่าเข้ามาแล้วแต่แบบผู้หญิงไม่สุดที่
ลึกๆหน่อย
พูดเบาๆแบบสุดโคนสุดโคน ผมตอบอาร์ตครับอาร์ตน่าจะพูดเบาๆอ่ะแบบสั่งอ่ะส่งซิกอ่ะสุดโคนสุดโคน
กูก็เคยพูดแต่กูไม่ได้พูดบ่อยอ่ะ
พูด feel ไหนวะกูอยากรู้สุดโคนไปเลยอย่างเงี้ย
อย่างกูก็พูดว่าประมาณว่าแบบลึกๆหน่อย
ลึกๆใช่
ลึกๆหน่อย
กูใช้คำว่าลึกๆกูตอบอาร์ต
อาร์ตสามแล้วเคตอบได้
ตอบแบงค์กูว่าคำมันแปลกแล้วก็ไอ้เหี้ยแบงค์น่าจะแบบแต่กลางๆหนูสุดโคนให้พี่ไปถึงดวงจันทร์ดวงนี้
สไตล์แบงค์อะนะ เรียกว่าข้อแรกที่ความน่าจะเป็นคืออาร์ตมีคนเดาอาร์ตแล้ว3คนให้คนดูไปดูเองว่าอาการออกที่ใครเวลาผมพูดคำนั้นออกมาคำต่อมาโอ้คำหยาบนะครับผมเดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาชอบเธอจังเลย เรียกว่าเอาใจคำนี้เอาใจแต่ผู้หญิงเวลาได้ยินคำนี้ชอบตอบมาว่าเนี่ยเป็นคำพูดของผู้ชายเจ้าชู้เว้ย
เป็น feel มันจะพูด
ก็
ตอนที่ผู้ชายกำลังแบบรักเต็มที่อ่ะ
ตอนแรกกูคิดว่าไอเคไปคิดมาไอเคคงไม่ทันได้พูด โอเคกูว่าไอโดกูนึกไม่ออกว่าใครพูดเธอ
กูว่าโด
กูว่าไอโด
กูว่าไอเค
โอเคตอบไอเค
มันน่าจะมีอีกมุมหนึ่งที่เราไม่รู้จัก มันอาจจะเล่าร้อน
เหรอ
ไหนเคเราพูดดิคำนี้
โอ้ยเราชอบเจอจังเลย
มึงทำเสียงแบบโทนี่อ่ะ
โอ้ยโอ้ย เราชอบยิ้มมึงจัง
เดี๋ยวกูตอบโดใช้คำนี้แหละเธอ
เหตุผลตั้งแต่ EP แรกถึง EP นี้ก็คล้ายๆเดิม
ตอบน่าจะเป็น K1 ความน่าจะเป็นคือไอโด
แต่กูว่าคำนี้มันต้องใช้ความกล้านิดนึงนะความรู้สึกกู
เฮ้ย
แหมไอ้ติ๊ก
คนเดียว ไม่ถูกต้องแล้วไม่ถูกต้องแล้ว คำต่อมาก็คือไม่เลียให้นะเดี๋ยวโหด
ต้องถามไอ้ติ๊กไอ้ติ๊กอะบ่อยสุดเรื่องการแบบ มึงอธิบายหน่อย
เลียกันไหน
ก็อย่างที่บอกผมชอบการสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากๆแบบ
กินชีส ถูอย่างเงี้ย
แบบถึงกลืนน่ะ
ใครดีกว่า
ติ๊กกูตอบเลยเพราะว่าติ๊กชอบเลียแล้วหนึ่งแล้วก็ด้วยหลังๆที่มันชอบบอกว่ากระจูมันไม่ค่อยแข็งอ่ะมันอาจจะหดเพราะว่าอารมณ์มันไม่ต่อเนื่อง
เพราะเดี๋ยวนี้พลังมันจำกัดมันใช้ไปเยอะแล้วในชีวิต
ใครโดว่าไงเพื่อน
กูว่ามันวะ
ตอบกูว่าไอเคอะเคมันเร็วมันก็เลยทำเวลาแบบ
กูว่าเคบอกว่าเคไม่ชอบเลีย
ต่อโดน่าใช้คำหยาบกว่านี้เยอะกูไอ้เคอ่ะ
โอเคความน่าจะเป็นข้อนี้คือเค คำนี้ผมขอพูดความหยาบนิดนึงนะ
ได้ครับ
โอ้ยเขาเงียบมากๆเลยว่ะจะมาแล้วจะมาแล้วจะมาแล้ว
ไอ้ประโยคเต็มมันคืออะไรนะ
โอ้ยเขาเงียบมากเลยว่ะจะมาแล้วจะมาแล้ว
ทำไมมันต้องได้ระดับ
กูว่าเป็นการส่งให้คู่รู้ว่าเราควรเสียท้องกันนะอะไร
อ๋อจะเสร็จใกล้เสร็จ
แต่ถ้าไอ้แบงค์ก็ต้องเป็นโอ้ยเขาเงียบจัด
ยาวไปสำหรับอาร์ต
อ๋อมันเป็นคนไม่พูดคำหยาบ
อาร์ตสั้นๆแบบ
ไม่แน่นะเว้ยกูคิดว่าอาร์ตกูตอบอาร์ตเลยจะมาแล้ว
มีเสียงนี้เหรอ
โอ้ยเธอจะมา
กูว่าไอเคใช่ ไอเคแน่
กูว่ามึง
กูตอบไอ้แบงค์
เพราะ
แรงอย่างเงี้ยเลยมั้ง
โอ้ย
อธิบายเพิ่มหน่อย
เหตุผลโคตรดีเลย
ต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าไอ้ที่จังหวะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ใครเข้าใจอธิบายกูฟัง
กูว่าไอ้อาร์ตก็กูว่าบทความไอ้อาร์ตมันพอได้อยู่
ยังไง
โอ้ย เขาเงียบจังเลยว่ะ
มึงทำเสียงมันก็ได้หมด
นี่แหมนี่ทำเสียงอีกเหมือน
เขาน่าเป็นตกลงเป็นใคร
เป็นมึง
เป็นกู กูสองข้อติดเลย
สามคนตอบมึงอะคำพูดที่แบบส่งอารมณ์ได้ดี
ดีไหมหรือว่าไอ้เคมันขับรถอยู่อะแบบโทรคุยกันเฉยๆเขาเงียบจังเลยว่ะ
อ๋อ อันนี้มาเป็นสถานการณ์เหรอ
ขับรถ
มาข้อสุดท้ายจับไข่หน่อยดิ จับไข่หน่อยดิ
กูว่าซี่อย่างนี้เลยคำที่อะไรเงี้ยซี่นี้เลย
สองคนนี้
สองคนนี้ใช่
อ๋อกูนึกภาพออกแล้วผู้ชายท่าหมาไงสั่งผู้หญิงผู้ให้ผู้หญิงไปอย่างเงี้ยจับไข่เขาหน่อย
กูให้ตีว่ะมันชอบเต็มเต็มอ่ะ ไข่เขาหน่อย
มันว่างอยู่
อ๋อตอนป่วยเปล่าหนังมันจะเหี่ยว ตีไปตี เธอจับให้หน่อยมันกระดิกใหญ่เลย
นึกภาพมันน่าเกลียดเหี้ย
ไอ้เหี้ยที่พูดอย่างเหี้ยนี่น่าเกลียด
แต่เมื่อกี้พูดเนียนๆจับไข่เขาหน่อยดูแบบเข้าคอเลย
ดูเข้าข้อ
อันไหน
แต่กูว่าคำมันรุนแรงพอสมควรอย่างที่กูบอกกูอยากตอบโดอันไหนที่มันแรงๆ
ไหวโดไหวโดมึงใช้คำว่าเขาป่ะไอโดชอบพูดเขาด้วย
ได้เหรอไม่มีเขาไหมครับ
จับไข่หน่อยดิ
อ้าวเหรอ
เฮ้ยโดทำไมจำได้โดทำไมโดจำได้
เฮ้ย
ไข่หน่อย
กูว่าโด
ทำไม
เหตุผลใหม่ไข่มันมีแข็งๆอยู่ข้างในไม่ใช่หรอ มันอาจจะแบบพอเหวี่ยงแล้วมันเจ็บอ่ะ
สังขารเพื่อนมาเล่นแล้ว
ก็เลยต้องจับไว้ไม่งั้นมันอาจจะไม่เสร็จว่ามันเจ็บอะไรเงี้ย
ผมว่า
ไอ้ติ๊ดนั่นแหละ
อ๋อกู
เพราะ
ไอ้อาร์ตขอตูดหน่อยดีมันชอบเดินมาพูดกันหน่อยดีหน่อยดีอะไรแบบเนี้ย
อ๋อไอโดโอเคข้อนี้เขาน่าจะเป็นคือโดจับไข่หน่อยดิ
ไอ้แบงค์ไม่มีความน่าจะเป็นเลยข้อเนี้ย
กูบอกเลยวันนี้กูรอดทุกวัน
โอเคนะครับผมคำตอบไหนเป็นของใครคนทั้งบ้านช่วยกันจับผิดหน่อยแต่ความลับก็จะเป็นความลับเสมอแล้วกันเป็นเรื่องที่ดีในการมีเซ็กและการพูดคุยกัน ไม่เป็นการเปิดโลกอย่างหนึ่งปกติคิดว่าเฮ้ยเป็นคนเหี้ยหรือเปล่าพูดเวลามีเซ็กไม่เหี้ยนะครับผมเป็นการทำความเข้าใจระหว่าง
คนดูลองมาใช้ได้
เอาจริงกูว่าการจะพูดเหี้ยอะไรก็แล้วแต่แบบคำหยาบเลยก็ได้นะถ้าคู่เราโอเคมันไม่มีคำว่าเหี้ย
เป็นการเพิ่มอารมณ์
ใช่
นั่นแหละก็เป็นความสุขของการมีคู่ใครไม่มีคู่ก็เสียใจด้วย
ครับผม
โอเคนะครับผมก็จบไปแล้วกับมึงใช่ไหมกับหัวข้อคำพูดติดปากมีเซ็กครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้พวกเราด้วยช็อคเกอร์บอยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับอยากให้เล่นคอนเทนต์อะไรอย่างมึงใช่ไหมก็บอกมาได้
พิมพ์แนะนำมาได้ไหม
ทะลึ่งไม่ทะลึ่งมีความรู้มาหมด
Up and down with the boulevard suited up, look at these new white shoes. Silicone Hollywood cinema, never gon' ever gon' be this cool. Candy cream, Chevy Impala, Lena with Stilo. See them trip over the coast, strip from here to